ทำไมเราไม่พร้อมเกษียณทั้งที่ทำงานมาทั้งชีวิต คุณเคยถามตัวเองไหมครับทำไมเราทำงานมาตลอดทั้งชีวิต แต่พอถึงวัยเกษียณกลับไม่พร้อมสักที ทุกเช้าที่คุณตื่นตีห้าออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน ฝ่ารถติดกลับบ้านค่ำทุ่มแรงกายแรงใจเพื่อครอบครัว มันควรจะแลกมาด้วยชีวิตที่มั่นคงไม่ใช่หรือ แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ คนจำนวนมากในประเทศไทย เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณจริง ๆ กลับพบว่าเงินเก็บไม่พอ ต้องพึ่งพาลูกหลาน ต้องกู้หนี้เพิ่ม หรือบางคนยังต้องทำงานหนัก ทั้งที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทั้งที่เราก็ทำตามสูตรที่สังคมสอนมาตลอด ตั้งใจเรียน หางานดีๆ ทำงานเต็มที่ เก็บเงินไว้บ้าง แต่พอถึงปลายทางกลับไม่เป็นอย่างที่คิด คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ เพราะเราโฟกัสแต่การทำงานหาเงิน แต่ไม่เคยถูกสอนให้วางแผนชีวิตหลังเกษียณเลย ลองคิดดูสิครับ โรงเรียนไม่เคยสอนเราเรื่องการออม การลงทุน หรือการวางแผนเกษียณ เราเลยใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน หาได้เท่าไหร่ก็ใช้ไป พอมีโบนัสก็ซื้อของ อยากได้บ้านก็ผ่อน อยากได้รถก็ซื้อใหม่ จนลืมคิดว่าอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าจะเอาอะไรกิน คลิปนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกว่าทำไมคนจำนวนมากทำงานหนักแต่ยังไม่พร้อมเกษียณ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความขี้เกียจหรือไม่ขยัน แต่อยู่ที่ระบบการเงิน หนี้สิน ไลฟ์สไตล์ และวิธีคิดที่ผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ บังอนาคต ถ้าคุณอยากรู้ว่าเหตุผลจริง ๆ คืออะไร และจะป้องกันไม่ให้ชีวิตของคุณจบแบบนั้นได้ยังไง ผมอยากให้คุณฟังจนจบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้อาจเปลี่ยนวิธีคิด และวิธีใช้ชีวิตคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ
หนึ่ง. เราถูกสอนให้ทำงานเก็บเงิน แต่ไม่เคยถูกสอนให้วางแผน ตั้งแต่เด็กเราถูกปลูกฝังด้วยประโยคคุ้นหูว่า ตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้มีงานดีๆทำ แล้วพอเรียนจบ ก็มีอีกเสียงหนึ่งบอกว่า ขยันทำงาน เก็บเงินไว้เยอะๆ ชีวิตก็จะสบาย แต่สิ่งที่สังคมลืมบอกก็คือ การทำงานหาเงินกับการวางแผนทางการเงินนั้น ไม่เหมือนกันเลย โรงเรียนส่วนใหญ่ สอนเลข คณิต วิทยาศาสตร์ ภาษา แต่กลับไม่เคยสอนเรื่องการจัดการเงินส่วนบุคคล ทั้งที่มันคือทักษะชีวิตที่จำเป็นที่สุด เราเลยไม่รู้ว่าจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ ถึงจะพอใช้หลังเกษียณ ไม่รู้ว่าเงินเฟ้อทำให้มูลค่าเงินลดลงทุกปี และไม่รู้ว่าการลงทุนคือสิ่งที่ช่วยให้เงินงอกเงยได้จริง สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำได้จึงเป็นเพียงการฝากเงินในธนาคาร ซึ่งเมื่อก่อนอาจดูเหมือนปลอดภัย แต่ในความจริง ดอกเบี้ยเงินฝากปัจจุบันเฉลี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ขณะที่เงินเฟ้อปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เงินในบัญชีของเรากำลังค่อยๆหายไปโดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณเก็บเงินสดไว้ หนึ่งแสน บาท ไม่ทำอะไรเลย ผ่านไป ยี่สิบ ปี เงินก้อนนี้ยังคงเป็นตัวเลขเท่าเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ท่าของมัน ข้าวแกงที่เคย ยี่สิบห้า บาท อาจกลายเป็น หกสิบ บาท น้ำมันที่เคยลิตรละ ยี่สิบ บาท อาจกลายเป็น ห้าสิบ บาท นั่นเท่ากับว่า เงินที่คุณอุตส่าห์ทำงานแลกมา จะซื้อของได้น้อยลงกว่าที่คิดมหาศาล นี่แหละครับคือสาเหตุแรกที่ทำให้คนทำงานมาทั้งชีวิต แต่ยังไม่พร้อมเกษียณ เพราะเราไม่เคยถูกสอนให้ทำให้เงินทำงานแทนเรา เรารู้จักแต่การทำงานแลกเงิน แต่ไม่เคยรู้จักการใช้เงินสร้างเงิน ถ้าอยากเกษียณได้อย่างมีความสุข เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากทำงานหาเงิน เป็นวางแผนให้เงินอยู่กับเราได้นานที่สุด และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตการทำงานเลยครับ สอง รายได้เพิ่ม แต่รายจ่ายเพิ่มมากกว่า อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราไม่พร้อมเกษียณ ทั้งที่ทำงานมาตลอดชีวิต คือสิ่งที่เรียกว่า กับดักรายจ่าย หรือที่ต่างประเทศเรียกว่า lifestyle inflation นั่นคือทุกครั้งที่รายได้เราเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายของเราก็มักจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย และที่แย่กว่านั้นคือ มันมักจะเพิ่มเร็วกว่ารายได้เสมอ ลองนึกภาพชีวิตการทำงานดูสิครับ ตอนเริ่มงานใหม่ๆ เงินเดือนอาจอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท เราก็กินข้าวแกงง่ายๆ นั่งรถเมล์หรือขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ชีวิตแบบประหยัด แต่พอเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนขยับเป็น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท สิ่งแรกที่เราทำไม่ใช่การเก็บเพิ่ม แต่กลับกลายเป็นการอัปเกรดชีวิต ซื้อรถคันแรก กู้ซื้อคอนโด กินร้านหรูบ่อยขึ้น ใช้บัตรเครดิตแบบไม่คิดมาก ผ่านไปไม่กี่ปี รถคันแรกยังไม่หมดค่างวด แต่ก็อยากได้คันใหม่เพราะเงินเดือนขึ้นอีก บ้านที่ซื้อไว้ก็อยากรีโนเวท ของใช้ที่เคยพอเพียง ก็ถูกแทนที่ด้วยของแบรนด์เนม เพราะคิดว่าทำงานเหนื่อยทั้งที ต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง นี่คือเหตุผลที่รายได้โตจริง แต่เงินเก็บไม่ขยับตาม ปัญหาของพฤติกรรมนี้คือ เมื่อรายจ่ายขยายตัวจนกินสัดส่วนใหญ่ของรายได้ แม้จะทำงานมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เงินเก็บก็ยังอยู่ระดับเดิม หรือบางคนไม่มีเงินเก็บเลยด้วยซ้ำ ทั้งที่รายได้รวมตลอดชีวิต อาจแตะหลักสิบล้านบาทไปแล้วก็ตาม ผมอยากให้คุณลองทบทวนดูง่ายๆครับ สมมุติคุณมีรายได้เดือนละ สามหมื่น ถ้าเก็บอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเดือนละ หกพัน ปีหนึ่งก็ เจ็ดหมื่นสองพัน สิบ ปีก็ เจ็ดแสน
สอง แต่ถ้าคุณเอาเงินเดือนขึ้นไปใช้จ่ายหมดทุกเดือน โดยไม่เคยกันเงินเก็บไว้ คุณจะเหลือเท่ากับศูนย์ แม้เวลาผ่านไป สิบ ปีก็ตาม นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากถึงทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่พร้อมเกษียณ เพราะพวกเขาหาเก่งแต่เก็บไม่เป็น และถ้าไม่ปรับวิธีคิด รายได้ที่เพิ่มขึ้นก็จะไม่ต่างอะไรจากน้ำที่เติมลงไปในถังรั่ว สุดท้ายก็ไม่มีวันเต็มครับ
สาม เข้าใจผิดว่าเงินบำนาญประกันสังคมจะพอ อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่ทำให้คนไทยจำนวนมากไม่พร้อมเกษียณ คือการคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอเกษียณก็มีเงินบำนาญ มีเงินประกันสังคมช่วย แต่ในความจริง ตัวเลขเหล่านี้น้อยกว่าที่คุณคิดมาก และแทบไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตจริงเลย ลองคิดภาพตามนะครับ สมมุติคุณทำงานได้เงินเดือน สามหมื่น บาทต่อเดือน ตลอดชีวิตการทำงาน คุณก็ใช้ชีวิตในระดับที่พอจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายส่วนตัวได้ แต่พอถึงวันที่เกษียณ เงินที่คุณจะได้รับจากบำนาญหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กลับอยู่ที่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ถามว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบเดิมได้หรือเปล่า คำตอบชัดเจนว่าไม่ได้ เพราะค่าใช้จ่ายของเรามักไม่ลดลงเท่าไรหลังเกษียณ แถมบางอย่างกลับเพิ่มขึ้นด้วย เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทางไปหาหมอ ค่ายาที่ต้องกินประจำ และเมื่อรวมกับค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายพื้นฐานต่างๆ คุณจะพบว่าเงินบำนาญที่คิดว่าพอกลับไม่ถึงครึ่งของสิ่งที่ต้องใช้จริง นี่คือเหตุผลที่หลายคนหลังเกษียณต้องหางานพิเศษทำต่อ ไม่ว่าจะเป็นรปภ พนักงานขายพ่อค้าแม่ค้าในตลาด หรือแม้กระทั่งทำงานรับจ้างรายวัน ทั้งที่ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว การทำงานหนักในวัยที่ควรได้พัก กลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะรายได้จากระบบบำนาญไม่พอเลี้ยงชีพ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานนอกระบบซึ่งไม่ได้ส่งเงินประกันสังคมต่อเนื่อง ก็อาจไม่ได้รับสิทธิ์เท่าไหร่เลย พอถึงวัยเกษียณจริง ๆ ก็ไม่มีแม้แต่เงินบำนาญขั้นต่ำ ต้องพึ่งพาลูกหลาน หรือขายทรัพย์สินที่หามาทั้งชีวิตแทน ดังนั้น ถ้าเรายังคิดว่า เกษียณแล้วระบบจะดูแลเราเอง นั่นคือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุด การเตรียมตัวต้องมาจากตัวเราเองเท่านั้น เพราะไม่มีใครจะรู้จักค่าใช้จ่าย และความต้องการของชีวิตเราได้ดีเท่าเราเองครับ
สี่ ไม่มีแผนรับมือกับเงินเฟ้อ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เงินที่เราเคยใช้ซื้อของได้เยอะเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน ทุกวันนี้กลับซื้อได้น้อยลงเรื่อยๆ นี่แหละครับคือเงินเฟ้อศัตรูเงียบที่กัดกินกำลังซื้อของเราทุกปีอย่างต่อเนื่อง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ข้าวแกง หนึ่ง จาน ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท น้ำมันลิตรละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาท ค่าโดยสารรถเมล์เริ่มต้นเพียง สี่ถึงห้า บาท แต่ปัจจุบัน ข้าวแกงจานเดียวอาจแตะ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท น้ำมันลิตรละเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท และค่ารถเมล์ขั้นต่ำก็เพิ่มขึ้นหลายเท่า สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานชัดเจนว่า แม้ตัวเลขเงินในบัญชีของคุณจะไม่ลด แต่ค่าของเงินกลับลดลงเรื่อยๆ ทุกปี หลายคนทำงานหนักแล้วออมเงินสดหรือฝากธนาคาร เพราะคิดว่าปลอดภัย แต่ความจริงแล้ว ดอกเบี้ยเงินฝากเฉลี่ยปีละไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ขณะที่เงินเฟ้อวิ่งอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์หมายความว่า ต่อให้คุณออมเงินไว้ หนึ่ง ล้านบาทในวันนี้ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เงินก้อนนั้นก็จะซื้อของได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับปัจจุบัน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้คนทำงานมาทั้งชีวิต แต่ยังไม่พร้อมเกษียณ เพราะเขาลืมวางแผนป้องกันค่าของเงินที่หายไป เก็บเงินได้เท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ลงทุนให้งอกเงย เงินก็ไม่สามารถไล่ตามค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นทุกปีได้ วิธีแก้ปัญหาไม่ใช่การเก็บเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเดียว แต่คือต้องเรียนรู้การลงทุน เพื่อให้ผลตอบแทนเติบโตได้มากกว่าเงินเฟ้อ เช่น กองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ทองคำในบางช่วงเวลา การลงทุนเหล่านี้ช่วยรักษาและเพิ่มมูลค่าเงินในระยะยาว ดังนั้น หากคุณอยากให้เกษียณสบายจริง ๆ คุณต้องไม่เพียงแต่เก็บเงิน แต่ต้องทำให้เงินทำงานแทนคุณ โตให้ทันหรือโตแซงเงินเฟ้อได้ นี่คือกุญแจสำคัญที่คนจำนวนมากมองข้าม และทำให้พวกเขามีเงินเก็บ แต่กลับไม่พอใช้ในวัยเกษียณครับ
ห้า. หนี้คือศัตรูของการเกษียณ ถ้าพูดถึงศัตรูตัวจริงของการเกษียณ หลายคนอาจคิดถึงเรื่องรายได้ไม่พอหรือเงินเฟ้อ แต่ความจริงแล้วหนี้นี่แหละครับ ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คนไทยจำนวนมากไม่พร้อมเกษียณ แม้จะทำงานมาตลอดชีวิตก็ตาม ลองนึกภาพดูครับ หนี้บ้านทั่วไปมีระยะเวลาผ่อน ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ถ้าคุณเริ่มผ่อนตอนอายุ สามสิบ ปี แปลว่าคุณอาจจะต้องจ่ายต่อเนื่องไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีพอดี ซึ่งก็คือช่วงใกล้เกษียณพอดี หลายคนยังไม่ทันปลดหนี้บ้าน ก็ต้องเริ่มคิดถึงเงินใช้หลังเกษียณแล้ว ไหนจะหนี้รถที่ต้องผ่อนทุก ห้าถึงเจ็ด ปี เพราะอยากเปลี่ยนคันใหม่ ไหนจะหนี้บัตรเครดิตที่เกิดจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและจ่ายขั้นต่ำ จนดอกเบี้ยพุ่งสูงกว่า สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาระที่กัดกินอนาคตทางการเงินของเรา
และเมื่อก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ หากคุณยังมีหนี้ติดตัวอยู่ ต่อให้มีเงินเก็บบ้าง ก็ต้องนำเงินเกือบทั้งหมดไปโปะหนี้ ไม่ใช่เอาไว้ใช้ดูแลชีวิตตัวเอง ผลคือ แทนที่จะได้พักผ่อน กลับต้องเครียดกับภาระที่ลากยาวมาจากวัยทำงาน ตัวอย่างที่เห็นชัดคือ หลายครอบครัวเกษียณแล้วยังต้องทำงานต่อ เพราะบ้านยังไม่หมด รถยังต้องผ่อน หรือบัตรเครดิตยังเต็มวงเงิน บางคนถึงขั้นต้องขายทรัพย์สินเพื่อปิดหนี้ก่อน ไม่งั้น ดอกเบี้ยจะบานจนหมดอนาคต การเกษียณที่ควรจะสงบสุข เลยกลายเป็นสนามรบทางการเงินแทน การมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งที่อันตรายคือการไม่มีแผนปลดหนี้ ถ้าเราไม่จัดการให้หนี้หมดก่อนวัย ห้าสิบถึงห้าสิบห้า โอกาสที่จะเกษียณแบบสบายแทบจะเป็นศูนย์ เพราะภาระจะติดตามเราจนวันสุดท้ายของชีวิตการทำงาน ดังนั้น ถ้าคุณอยากเกษียณได้จริง ต้องตั้งเป้าเคลียร์หนี้ใหญ่ ๆ ให้หมดก่อนถึงวัยเกษียณ และอย่าสร้างหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะหนี้ฟุ่มเฟือยที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิตครับ
หก สุขภาพที่ไม่ได้วางแผน อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายคนไม่พร้อมเกษียณ ทั้งที่ทำงานมาตลอดชีวิต คือเรื่องสุขภาพครับ เรามักคิดว่าการเกษียณจะเป็นเวลาที่เราได้พักผ่อน ใช้ชีวิตสบายๆ แต่ในความเป็นจริงสำหรับใครหลายคน ช่วงเกษียณกลับเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ พุ่งสูงที่สุด สาเหตุเพราะตลอดวัยทำงาน เรามักโฟกัสที่การหาเงินมากกว่าการดูแลร่างกาย ตื่นเช้านอนดึก กินอาหารเร่งด่วน เครียดสะสม ไม่ออกกำลังกาย พอเข้าสู่วัย ห้าสิบหกสิบ ปี โรคต่างๆ ก็ถามหา ทั้งเบาหวาน ความดัน หัวใจ หรือแม้แต่โรคที่รักษายากอย่างมะเร็ง และแน่นอนครับ ค่ารักษาโรคเหล่านี้สูงมาก จนบางครั้งมากกว่าค่าใช้จ่ายเรื่องกินอยู่ซะอีก ตัวเลขชี้ให้เห็นชัดเจนว่า คนไทยใช้เงินรักษาพยาบาลช่วงอายุหลัง หกสิบ ปี เฉลี่ยปีละหลายหมื่นถึงหลักแสนบาท ถ้าไม่มีเงินเก็บหรือประกันสุขภาพที่ดี เงินที่อุตสาห์เก็บมันตลอดชีวิต ก็อาจหายไปในพริบตา ตัวอย่างมีให้เห็นมากมาย ครอบครัวที่ต้องขายบ้านหรือที่ดิน เพื่อรักษาตัวเองหรือคู่ชีวิต จนสุดท้ายแทบไม่เหลือทรัพย์สินไว้ใช้ตอนเกษียณเลย ปัญหานี้หนักขึ้น เพราะหลายคนคิดว่าตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ ไม่จำเป็นต้องทำประกันสุขภาพ แต่ยิ่งอายุมากค่าเบี้ยประกันก็ยิ่งแพง และบางครั้งสุขภาพเริ่มมีปัญหาแล้ว บริษัทประกันก็อาจไม่รับทำด้วยซ้ำ นี่คือกับดักที่ทำให้เราคิดว่ามีเวลา แต่จริงๆ แล้วกลับสายเกินไป ดังนั้นการเตรียมสุขภาพคือสิ่งที่ต้องทำตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี นอนพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญคือการซื้อประกันสุขภาพไว้ตั้งแต่ยังอายุไม่มาก และร่างกายแข็งแรง เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ในอนาคต เพราะต่อให้คุณมีเงินเก็บหลายล้าน แต่ถ้าไม่มีสุขภาพที่ดี คุณก็ไม่อาจใช้เงินเหล่านั้นเพื่อสร้างความสุขได้จริง ๆ สุขภาพจึงไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่คือรากฐานของการเกษียณที่มั่นคง และมีความสุขครับ
เจ็ด ไม่มีรายได้เสริม อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หลายคนไม่พร้อมเกษียณ ก็คือการพึ่งพารายได้จากเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ตลอดทั้งชีวิตการทำงานครับ เรามักเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีงานทำก็จะมีเงินใช้ แต่ปัญหาคือเมื่อถึงวันเกษียณ งานหยุด รายได้ก็หยุดไปพร้อมกัน แต่ค่าใช้จ่ายในชีวิตกลับไม่ได้หยุดตามเลย คนที่พร้อมเกษียณมักจะมีสิ่งที่เรียกว่ารายได้เสริม หรือ passive income มาตั้งแต่ก่อนถึงวัยเกษียณ รายได้เสริมเหล่านี้อาจมาในหลายรูปแบบ เช่น ดอกเบี้ยและปันผลจากการลงทุนในกองทุนหรือหุ้น ค่าเช่าบ้านหรือคอนโดที่ปล่อยไว้ รายได้จากธุรกิจเล็กๆ ขายของออนไลน์ หรือแม้กระทั่งรายได้จากงานอดิเรก ที่ต่อยอดเป็นอาชีพ เช่น การสอนพิเศษ ทำสวนปลูกผักขาย สิ่งเหล่านี้คือแหล่งรายได้ที่ยังไหลเข้ามา แม้ตัวเองจะไม่ได้ทำงานหนักเหมือนเดิม ในทางกลับกันคนที่พึ่งเงินเดือนเพียงอย่างเดียว จะเจอปัญหาหนักมากเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ เพราะทันทีที่เงินเดือนหยุด ชีวิตแทบจะชะงักลงทันที ถ้ามีเงินเก็บไม่มากพอ ก็จะเริ่มต้องถอนมาใช้จนหมด หรือไม่ก็ต้องกลับไปหางานใหม่เพื่อพยุงชีวิต ซึ่งในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปนั้นไม่ง่ายเลย ความต่างของสองกลุ่มนี้ชัดเจนครับ กลุ่มแรกทำงานเพื่อเงิน และสร้างระบบที่ทำให้เงินทำงานแทนตัวเอง ส่วนอีกกลุ่มทำงานเพื่อเงิน เพียงอย่างเดียว โดยไม่เคยคิดสร้างรายได้ทางอื่นเลย เมื่อถึงวันหนึ่งที่หยุดทำงานก็เหมือนเครื่องจักรที่ดับลง ไม่มีไฟเลี้ยงอีกต่อไป ดังนั้น ถ้าคุณไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณต้องเริ่มมองหาวิธีสร้างรายได้เสริมตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องเป็นรายได้ก้อนใหญ่ แต่ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง แล้วค่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอนาคต เพราะการเกษียณที่สบายไม่ได้มาจากงานหลักเพียงอย่างเดียว แต่มาจากหลายช่องทางรายได้ ที่คุณสร้างไว้ตลอดเส้นทางชีวิตครับ
แปด ความคิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ หนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดและเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนทำงานทั้งชีวิต แต่ยังไม่พร้อมเกษียณ ก็คือการผัดวันประกันพรุ่ง หรือพูดง่ายๆ คือคิดว่า ยังมีเวลา เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยลงทุน ความคิดแบบนี้เหมือนเลื่อนการดูแลอนาคตออกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเวลาที่เหลือก็ไม่พอสำหรับการสร้างเงินก้อนใหญ่แล้ว ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ สมมุติคุณเริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี เดือนละ ห้าพัน บาท และลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงอายุ หกสิบ คุณจะมีเงินเก็บมากกว่า เจ็ด ล้านบาท แต่ถ้าคุณเลื่อนการเก็บออกไป รอจนถึงอายุ สี่สิบ แล้วเพิ่งเริ่มเก็บเดือนละ ห้าพัน บาทเหมือนกัน พอถึงอายุ หกสิบ คุณจะมีเงินเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ต่างกันมหาศาล ทั้งที่จำนวนเงินที่เก็บต่อเดือนเท่ากันทุกบาททุกสตางค์ นี่คือพลังของเวลาที่หลายคนมองข้ามไป การออมและลงทุนในวัยหนุ่มสาวไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือสิ่งที่จะตัดสินว่าคุณจะมีเงินพอใช้หลังเกษียณหรือไม่ ปัญหาคือ หลายคนคิดว่าอายุยังน้อย มีเวลาอีกเยอะ หรือบอกตัวเองว่า เดี๋ยวรวยก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิบถึงยี่สิบ ปี สุดท้ายก็ยังไม่ได้เริ่ม และเมื่อถึงวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป เวลาที่เหลือสั้นเกินไปที่จะใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น สร้างเงินก้อนใหญ่ได้ พฤติกรรมเดี๋ยวก่อนนี้ ไม่ได้เพียงทำให้เงินเก็บน้อยลง แต่ยังสร้างนิสัยที่อันตรายคือทำให้เราไม่จริงจังกับอนาคตของตัวเอง และสุดท้ายก็ต้องยอมรับชะตากรรมว่า ไม่มีเงินพอใช้ตอนเกษียณ ดังนั้น ถ้าคุณยังมีความคิดว่าไว้ก่อน อยากให้คุณเปลี่ยนความคิดตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกวัน ทุกเดือน ทุกปีที่คุณปล่อยผ่านไปโดยไม่เก็บเงิน คือการทำให้อนาคตของตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆ และที่น่าเศร้าก็คือ ไม่มีใครสามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้ครับ ตัวอย่างชีวิตจริงที่ต่างกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองมาดูสองเรื่องราวที่สะท้อนความแตกต่างระหว่าง การมีแผนเกษียณกับไม่มีแผนเกษียณครับ ลุงสมชายเป็นพนักงานโรงงานทำงานมาเกือบ สามสิบห้า ปี รายได้เฉลี่ยเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท เขาใช้ชีวิตตามปกติของคนทั่วไป มีหนี้บ้าน หนี้รถ และผ่อนบัตรเครดิตบ้าง ทุกครั้งที่เงินเดือนขึ้น ก็อัปเกรดชีวิต ซื้อของที่อยากได้ ใช้จ่ายให้สบายขึ้น เงินเก็บจึงเหลือเพียงเล็กน้อย เดือนละไม่กี่พันบาทตลอดหลายสิบปี พอถึงวัยเกษียณ หกสิบ ปี ลุงสมชัยมีเงินเก็บจริงๆ ไม่ถึง สามแสน บาท ใช้ได้ไม่กี่ปีเงินก็หมด สุดท้ายต้องกลับไปทำงานรับจ้างรายวันเพื่อประคองชีวิต ทั้งที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว ในขณะที่พี่มนตรีทำงานคล้ายกัน รายได้ก็ไม่สูงไปกว่าลุงสมชายมาก แต่สิ่งที่เขาต่างออกไปคือ เริ่มวางแผนเก็บเงินตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า เขาแบ่งเงินเก็บอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทุกเดือน และนำไปลงทุนในกองทุนรวมและหุ้นปันผลสม่ำเสมอ เขาไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยจนเกินไป หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น และตั้งเป้าปลดหนี้บ้านให้หมดก่อนอายุ ห้าสิบ ปี
ผลลัพธ์คือ พอถึงอายุ หกสิบ ปี พี่มนตรีมีเงินเก็บและการลงทุนรวมกันกว่า หก ล้านบาท พร้อมทั้งยังมีรายได้จากการปันผลปีละหลายแสนบาท แม้จะเกษียณจากงานประจำแต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาตลอด เขาจึงสามารถใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างสบาย ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายประจำวัน และยังมีเงินสำรองด้านสุขภาพอีกด้วย สองเรื่องนี้สะท้อนชัดเจนว่า การวางแผนต่างหากที่สร้างความแตกต่าง ไม่ใช่ว่าใครขยันทำงานมากกว่ากัน เพราะทั้งคู่ทำงานหนักเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ปลายทางต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเริ่มเก็บและลงทุนตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ชีวิตเกษียณไม่กลายเป็นฝันร้าย แต่เป็นรางวัลที่เราคู่ควรครับ
จะทำอย่างไรให้พร้อมเกษียณ เมื่อเรารู้แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่พร้อมเกษียณมีอะไรบ้าง คำถามต่อไปคือ แล้วเราควรทำอย่างไรครับ การแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องอาศัยการลงมือทำอย่างมีวินัยและต่อเนื่อง สิ่งแรกที่ต้องทำคือกำหนดเป้าหมายเกษียณให้ชัดเจน ว่าต้องการใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบไหน ต้องการรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ สมมุติคุณอยากมีค่าใช้จ่ายเดือนละ สามหมื่น บาทต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีหลังเกษียณ คุณต้องมีเงินอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ล้านบาท การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณคำนวณได้ว่า ควรเก็บเดือนละเท่าไหร่ และลงทุนแบบไหนถึงจะไปถึง สิ่งที่ สอง คือสร้างวินัยการออมอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ตั้งแต่วันนี้ แม้จะเริ่มช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย หากรายได้ สามหมื่น บาท ควรเก็บอย่างน้อย หกถึงเก้าพัน บาทต่อเดือน และกันเงินก้อนนี้ไว้เป็นสิ่งแรกหลังได้เงินเดือน ไม่ใช่รอเหลือแล้วค่อยเก็บ สิ่งที่ สาม คือเรียนรู้การลงทุนเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อ จะเป็นกองทุน หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ แต่ที่สำคัญคืออย่าปล่อยให้เงินจมอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เพียงอย่างเดียว สิ่งที่ สี่ คือจัดการหนี้สินให้หมดก่อนวัยเกษียณ โดยเฉพาะหนี้บ้านและหนี้บัตรเครดิต เพราะหนี้เหล่านี้จะกลายเป็นภาระหนักที่สุด ถ้าเข้าสู่วัยเกษียณแล้วไม่หมด การปลดหนี้เร็วคือการซื้ออิสรภาพให้ตัวเอง และสิ่งที่ ห้า คือ ลงทุนด้านสุขภาพ ทั้งการออกกำลังกาย กินอาหารดี และซื้อประกันสุขภาพตั้งแต่ยังแข็งแรง เพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ในอนาคตกลืนกินเงินเก็บที่สะสมมา และสุดท้ายคือสร้างรายได้เสริม อย่าพึ่งพาเงินเดือนเพียงทางเดียว เพราะเมื่อเงินเดือนหยุด รายได้จากช่องทางอื่นยังคงช่วยพยุงชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆ การลงทุน หรือการต่อยอดงานอดิเรกก็ตาม หากคุณเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ วันเกษียณของคุณจะไม่ใช่วันที่น่ากลัว แต่จะเป็นวันที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระและภาคภูมิใจว่าทำงานมาทั้งชีวิตคุ้มค่าจริง ๆ
เมื่อเรามองย้อนกลับไป จะเห็นชัดเจนว่า การไม่พร้อมเกษียณ ไม่ได้เกิดจากการไม่ขยันทำงานเลย เพราะเกือบทุกคนต่างก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานมาตลอดชีวิต แต่ปัญหาคือเราขยันผิดจุด
เราใช้เวลาทั้งหมดไปกับการทำงานหาเงิน แต่กลับไม่เคยใช้เวลามากพอในการวางแผนการเงิน เพื่อให้เงินนั้นอยู่กับเราไปจนถึงวันเกษียณ หนี้สินที่สะสม ไลฟ์สไตล์ที่ขยายตัวเร็วกว่าเงินเดือน ความเข้าใจผิดเรื่องบำนาญ การไม่สนใจเงินเฟ้อ การละเลยสุขภาพ และการผัดวันประกันพรุ่ง ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เราหมดแรงก่อนจะถึงเส้นชัยที่เรียกว่า ชีวิตหลังเกษียณที่มั่นคง แต่ข่าวดีคือ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การออมวันแรกอาจเล็กน้อย แต่ถ้าทำอย่างต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในอนาคต การลงทุนวันแรกอาจไม่เห็นผล แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานแทนคุณ การดูแลสุขภาพวันนี้อาจเหนื่อย แต่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายมหาศาลในอนาคต และการสร้างรายได้เสริมวันนี้อาจดูเล็กน้อย แต่จะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตยามเกษียณ จำไว้นะครับว่าเกษียณไม่ใช่จุดจบของชีวิตการทำงาน แต่คือการเริ่มต้นของชีวิตที่คุณเลือกได้เอง คุณอยากให้วันนั้นเต็มไปด้วยความสุข ความอิสระและความภูมิใจ หรืออยากให้เต็มไปด้วยความกังวลและความลำบาก คำตอบขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่คุณทำในวันนี้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณคือคนที่จริงจังกับอนาคตของตัวเองแล้วครับ ผมอยากให้คุณเริ่มลงมือทำทันทีครับ เริ่มเก็บ เริ่มลงทุน เริ่มดูแลสุขภาพ และเริ่มสร้างรายได้เสริม แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณได้แนวคิดหรือแรงบันดาลใจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ออกไปให้คนที่คุณรัก เพราะการวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวครับ แต่คือเรื่องของครอบครัวและอนาคตของเราทุกคน